สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำครีมใช้เองค่ะ ครีมวันนี้จะทำจากแอปเปิลนะคะ ซึ่งสูตรนี้จะช่วยลดริ้วรอย ฝ้ากระและจุดด่างดำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นค่ะ และส่วนผสมหลักของเราคือแอปเปิลค่ะ วันนี้จะใช้แอปเปิลครึ่งลูกนะคะ ล้างแอปเปิลให้สะอาด ผ่าครึ่งแล้วเอาเม็ดออกนะคะ เดี๋ยวเราจะขูดและคั้นเอาแต่น้ำแอปเปิลนะคะ สำหรับแอปเปิลอุดมด้วยวิตามินซีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ซึ่งจะช่วยป้องกันและลดเลือนริ้วรอย และยังมีวิตามิน A ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูผิวจากการถูกทำร้ายจากแสงแดด และนอกจากนี้ยังมี AHA ซึ่งเป็นกรดผลไม้จากธรรมชาติ ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวหน้ากระจ่างใสอีกด้วยค่ะ พอเราคั้นน้ำได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยค่ะ เริ่มจากเจลว่านหางจระเข้ค่ะ เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้3ช้อนนะคะ สำหรับเจลว่านหางจระเข้เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากเลยทีเดียว ให้ความชุ่มชื้นและช่วยบำรุงผิว และยังช่วยสมานผิวลดรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำ ทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำแอปเปิลที่เราคั้นไว้ค่ะ ใช้2ช้อนนะคะ ต่อไปเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ใช้1ช้อนชานะคะ และถ้าไม่มีน้ำมันมะพร้าวก็สามารถใช้น้ำมันอย่างอื่นได้ค่ะ อย่างเช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันเบบี้ออยล์ หรือน้ำมันอัลมอนด์นะคะ สำหรับน้ำมันมะพร้าวจะมีวิตามินอ e สูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว และซึมเข้าผิวได้ง่ายด้วยค่ะ ต่อไปเป็นน้ำผึ้งค่ะ เราจะใช้น้ำผึ้ง1ช้อนนะคะ น้ำผึ้งนอกจากจะให้ผิวมีความชุ่มชื้นแล้ว ยังสามารถต้านเชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วยค่ะ สุดท้ายเราจะเพิ่มน้ำมันมะกอกไปอีก1ช้อนนะคะ สำหรับน้ำมันมะกอกจะช่วยบำรุงผิวให้ผิวมีความชุ่มชื้น ลดการเกิดริ้วรอย และทำให้ผิวกระชับมีสุขภาพดีค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ตอนนี้เนื้อครีมก็เริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ คนให้ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็เตรียมหาขวดมาใส่ได้เลยนะคะ สำหรับวิธีใช้สูตรนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ เนื้อครีมจะมีความบางเบาค่ะ ทาเสร็จแล้วอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะ ในช่วงเวลากลางวันค่ะ และถ้าทาในตอนกลางคืน ทาเสร็จแล้วก็สามารถใช้ไนท์ครีมที่เราใช้อยู่เป็นประจำ ทาทับไปอีกครั้งหนึ่งได้เลยค่ะสำหรับวิธีเก็บรักษาเมื่อใช้แล้วเก็บใส่ในตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าของที่เราใช้เป็นของสดค่ะ จะอยู่ได้นาน 7-10 วันนะคะ นี่ค่ะ เนื้อครีมจะบางเบามากๆเลยค่ะ ซึมเข้าผิวได้ดีเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ใช้ติดต่อกัน 7 วันก็เห็นผลแล้วค่ะ หน้ากระจ่างใสขึ้น และฝ้ากระก็จางลงอีกด้วยนะคะ ทำครีมใช้เองทั้งประหยัดและได้ประโยชน์จากธรรมชาติเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับความสวยความงามนะคะ สวัสดีค่ะ